น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดนวลนรดิศชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 กลุ่ม 1 ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมในเรื่องของโรคที่มากับน้ำท่วม แล้วก็วิธีทำความสะอาดบ้านเบื้องต้นหลังน้ำลดนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษหลังน้ำลดดิฉันนางสาวสุนาการแก้วคำแสงค่ะ
และกระผมนายชนาธิปโรจนพนิชปรีดา
ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 16 อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หรือบ้านของนางสาวขวัญฤดีค่ะ
ครับ
คุณชนาธิปคะวันนี้พวกเรามีอะไรจะมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างคะ
ครับ วันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสพิเศษนะครับ มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในเรื่องของโรคที่มากับน้ำท่วม แล้วก็วิธีทำความสะอาดบ้านเบื้องต้นหลังน้ำลดนะครับ
ค่ะ
ครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าวิกฤตมหาอุทกภัยครั้งนี้นั้น ได้สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมายมหาศาลนะครับ บางคนก็ได้รับผลกระทบมากน้อย หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้รับเลยก็มีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนหลายแสนล้านคนเนี่ยต้องกลายเป็นผู้อพยพนะครับ ผมเชื่อว่า พวกเราหลาย ๆ คนนะที่นี้เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่เป็นเพียงแค่มวลน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมา หรือสัตว์ร้ายที่มากับน้ำเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีเชื้อโรคที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอีกด้วย สิ่งนี้ล่ะค่ะ เป็นของแถมกับน้องน้ำก่อให้เกิดโรคต่างๆ มากมายค่ะ
ครับตัวอย่างเช่นนะครับน้ำท่วมขังเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ชั้นเยี่ยมของบรรดายุงทั้งหลายนะครับถ้าเราโดนยุงลายกัดเนี่ยเราก็จะเป็นไข้เลือดออก หรือการเดินลุยน้ำเป็นเวลานานนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีเรือแล้วก็ผู้ที่อพยพนะครับก็จะก่อให้เกิดโรคน้ำกัดเท้าได้นะครับและหากเราใช้มือที่สกปรกของเราเนี่ยสัมผัสกับดวงตาแล้วก็จะก่อให้เกิดอาการของตาแดงได้ครับ
ค่ะ แต่เนื่องจากโรคที่เกิดจากน้ำท่วมเนี่ยมีมากมาย ทางเราจึงขอนำเสนอเพียงแค่บางเรื่องเท่านั้นค่ะเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวขวัญฤดีอุปพยอม จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่มาจากน้ำท่วมนะคะ โดยเราจะเน้นถึง2โรคหลักๆค่ะ โรคที่1โรคน้ำกัดเท้า โรคที่2โรคตาแดง ค่ะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ หลายๆคนคงก็จะต้องเดินลุยน้ำกันใช่ไหมคะ แล้วรู้หรือเปล่าคะว่าในน้ำเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ มันก็จะต้องมีขยะ มีเชื้อโรคต่างๆมากมายนะคะ การเดินลุยน้ำเป็นเวลานานเนี่ย อาจจะส่งผลให้เราเป็นโรคโรคหนึ่งนะคะ รู้ไหมคะว่าโรคอะไร ถูกต้องค่ะ โรคน้ำกัดเท้าค่ะ โรคน้ำกัดเท้านะคะ มีอีกชื่อหนึ่งว่าโรครองช้ำฟุต มีสาเหตุมาจากการที่เราเดินลุยน้ำสกปรกนะคะ ซึ่งมีเชื้อราปนอยู่ แล้วไม่ทำความสะอาดเท้าโดยทันที ทำให้เท้าอับชื้น แล้วเชื้อรานะคะ ก็จะเจริญเติบโตบนผิวหนังเรา ทำให้เกิดอาการคัน ระคายเคือง เป็นแผลพุพอง แล้วมีกลิ่นเท้าตามมาค่ะ อาการนะคะจะแบ่งเป็น2ระยะ ระยะแรกนะคะ จะมีอาการระคายเคืองผิวหนังจากความเปียกชื้น และสิ่งสกปรกในน้ำ เท้าจะเปื่อย ลอก แดง คัน และแสบ โดยเฉพาะบริเวณง่ามเท้า ซอกเล็บ ระยะนี้เชื้อโรคยังไม่สามารถเข้าสู่บาดแผลได้ค่ะ 2นะคะ ระยะติดเชื้อ ผู้ป่วยจะมีแผลเล็กๆที่เกิดจากผิวหนังอักเสบ และมีเชื้อโรคเข้าไปทางบาดแผล โดยมีอาการบวมแดง เป็นหนอง หากปล่อยให้อาการโรคน้ำกัดเท้าอยู่นาน เชื้อราจะฝังอยู่ในผิวหนัง รักษาหายยาก ถึงแม้จะทายาจนอาการดีขึ้น ดูเหมือนหายเป็นปกติแล้ว แต่มักจะมีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่ เมื่อเท้าอับชื้น จะเกิดเชื้อราลุกลามขึ้นใหม่ ทำให้อาการเป็นๆหายๆ เป็นประจำค่ะ วิธีปฏิบัติตนเมื่อรู้ตัวว่าเป็นโรคน้ำกัดเท้านะคะ ควรจะไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดค่ะ ไม่ควรซื้อยามาทาเอง เพราะอาจจะทำให้เชื้อลุกลามนะคะ ค่ะ เมื่อเกิดอาการคันนะคะ ให้นำสารส้มมาทาบางๆ วันละ 3-4 ครั้ง หรือใช้ยาที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อรา เช่น ไมนาโซล อีคอนนาโซล คอนนาฟ และทาโวเจน จากนั้นก็ไปพบแพทย์ค่ะ สำหรับโรคนี้นะคะ การป้องกันและการเอาใจใส่น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คำแนะนำคือ หลีกเลี่ยงการแช่น้ำในเวลานานๆ หากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำก็ควรจะสวมใส่รองเท้าบูทเพื่อกันน้ำ แต่ถ้าไม่มีรองเท้าบูทเมื่อขึ้นจากน้ำก็ควรจะล้างเท้าให้สะอาดทันที หรือใช้สบู่ยับยั้งแบคทีเรียล้างให้สะอาด โดยเฉพาะบริเวณง่ามนิ้วเท้า จากนั้นก็เช็ดเท้าให้แห้งค่ะ ค่ะ โรคสุดท้ายนะคะ ที่ฮอตฮิตไม่แพ้กับโรคน้ำกัดเท้านะคะ คือโรคตาแดงค่ะ โรคตาแดงนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส หรือการนำมือที่มีเชื้อมาสัมผัสกับตา เมื่อเชื้อเหล่านี้เข้าสู่ดวงตา ทำให้ดวงตาติดเชื้อ และอักเสบ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่ชอบเล่นน้ำตอนน้ำท่วมขังนะคะ แพทย์ได้เตือนเลยค่ะ ว่าจะต้องระวังโรคนี้เป็นพิเศษค่ะ โรคนี้นะคะ เป็นโรคที่สามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วและอันตรายหากปล่อยทิ้งไว้นานๆ อาจทำให้ตาบอดได้ ข้อสำคัญของโรคนี้คือ ลักษณะของขี้ตาจะบอกได้ค่ะ ถ้าขี้ตาใสเหมือนน้ำตา มักจะเกิดจากไวรัสหรือโรคภูมิแพ้ ถ้าขี้ตาเป็นเมือกขาว จะเกิดจากอาการภูมิแพ้หรือตาแห้ง หรือถ้าขี้ตาเป็นหนอง ร่วมกับมีสะเก็ดติดตาตอนเช้า ทำให้เปิดตาลำบาก เกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ อาการของโรคตาแดงนะคะ หลักๆคือตาขาวจะเริ่มมีสีแดง น้ำตาไหล เคืองตา เยื่อบุตาบวม มองแสงสว่างได้ไม่ชัด โดยระยะเวลาของโรคจะประมาณ 5-14 วัน หากพบอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์และให้แพทย์ตรวจหาสาเหตุตามและรักษาตามอาการค่ะ
ข้อแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคตาแดง หากเป็นโรคตาแดงแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ป่วยควรหยุดเรียนหรือหยุดงานรักษาตัวอยู่ที่บ้านอย่างน้อย 3 วัน เพื่อป้องกันไม่ให้โรคตาแดงลุกลามหรือติดต่อสู่ผู้อื่น หากใช้กระดาษหรือสำลีเช็ดขี้ตาหรือเช็ดหน้าแล้ว ควรทิ้งในถังขยะที่มิดชิด ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดตา เพราะผ้าเช็ดหน้าจะเก็บสะสมเชื้อไว้และติดต่อไปยังผู้อื่นได้ ควรใส่แว่นกันแดดเพื่อลดการระคายเคืองของแสง
ควรพักผ่อนให้เต็มที่และพักการใช้สายตา สุดท้ายเลยก็คือหมั่นรักษาความสะอาดและต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งที่จับบริเวณใบหน้าและตา วิธีป้องกันไม่ให้เป็นโรคตาแดงสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆโดย หมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอ ถ้ามีฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตาควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที หลีกเลี่ยงการใช้มือแคะแกะเกาหน้าตา ไม่คลุกคลีใกล้ชิดหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย
ค่ะ ถึงแม้ว่าน้องน้ำจะได้จากไปแล้ว แต่ก็มีลมหนาวเข้ามานะคะ ยังไงทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อโรคยา ปรมะลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณคุณขวัญฤดีสำหรับข้อมูลดีๆนะคะก็ต้องระวังนะคะเรื่องสำคัญแบบเนี้ย
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของโรคที่มากับน้ำท่วมนะครับว่าแต่บ้านของคุณชนาการเนี่ยทำความสะอาดหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่น้ำแห้งมาใหม่ที่บ้านก็รีบขัดถูเก็บกวาดทาสีรั้วใหม่เลยล่ะค่ะ
ครับงั้นไม่เป็นไรครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านนะครับวันนี้ทางเราก็ได้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านหลังน้ำลดมาให้ท่านผู้ชมกันครับจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามชมกันครับ
เฮ้ยอีนี่มันคราบเชื้อราอะไรเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงกับผ้าสกปรกนี้เนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ดิฉันมากับคู่มือหลังน้ำลดค่ะ ซึ่งเป็นคู่มือทำความสะอาดบ้าน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ของพวกคุณ หน้ากากอนามัย ถุงมือ รองเท้าบูทค่ะ
ถอดดิถอดถอด
ถุงมืออันนี้นะคะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องเป็นถุงมือชนิดหนา การที่ใส่ถุงมือพวกคุณรู้ไหมว่าทำไม เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ ถุงมือรองเท้าบูทจะเป็นตัวที่จะช่วยคุณในการระวังการลื่นล้มเพราะพื้นมันเปียกอะค่ะ และระวังสัตว์มีพิษ เช่นงูตะขาบ เศษของมีคม และเศษโลหะต่างๆอะค่ะ เมื่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปสำรวจรอบบ้านก่อน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเปิดประตูหน้าต่างเพื่อมีการระบายอากาศ แล้วก็ขนย้ายเครื่องเรือน ออกมาทำความสะอาดนะคะ คือล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคและผึ่งแดดค่ะ หลังจากที่เราย้ายของมาทำความสะอาดข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เก็บขยะที่เสียหายแยกขยะอันตราย เช่น ขยะอันตรายคือถ่านไฟฉายกระป๋องสเปรย์เครื่องใช้ไฟฟ้ายาฆ่าแมลงหรือสารเคมีต่างๆค่ะ จากนั้นเราก็ทำความสะอาด โดยทั่วไป เรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำความสะอาดเราควรเช็ดถูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราซ้ำ เราสามารถใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคก็คือน้ำคลอรีน โดยใช้อัตราส่วน 5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร หรือใช้น้ำยาซักผ้าขาว หรือที่พวกเราคุ้นเคยกันที่เรียกว่าไฮเตอร์ ประมาณ 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคที่มีตามขายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ แต่เราต้องดูคำอธิบายตามฉลากก่อนใช้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้คลอรีนทำความสะอาดนะคะ ใช้ 5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ เริ่มทำความสะอาดได้เลยค่ะ
With the world, mama. People living like they ain't got no mamas. I think the whole world's addicted to the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate. And to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah, madness is what you demonstrate.
เมื่อเราถูด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งล้างทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ เราควรทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เมื่อใช้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ควรเปิดประตูหน้าต่างติดต่อกัน 7 วัน แค่นี้ก็ บ้านคุณก็สะอาดปราศจากเชื้อราที่มากับน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราได้รับความรู้ดีๆไปมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ เราหวังว่าท่านผู้ชมจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับสถานการณ์จริงต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณหมู่บ้านพฤกษา 16 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับ
และก็ต้องขอขอบคุณคุณครูปริญญรัตน์ พลวิชัยนะครับ ที่ให้โอกาสเราได้มาถ่ายทำในชุดนี้นะครับ
ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ พวกเราก็อยากจะให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับว่า เราไม่ได้เผชิญหน้ากับอุทกภัยครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ แต่คนอีกหลายต่อหลายคนก็ต้องประสบพบเจอแบบเดียวกับเรานะครับ ฉะนั้นจึงขอให้ มีสติทำใจยอมรับด้วยนะครับ แล้วก็ หาวิธีแก้ไขปัญหาต่อไปครับ อย่าท้อถอยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พวกเรากลุ่มหนึ่งขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรเดชศรีครับเลขที่1ครับ
สวัสดีครับกับผมนายชนาธิปโรจนาพนิชปรีดาเลขที่ 11 ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายชิตวันชัยสมบูรณ์เลขที่ 25 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญฤดีอุตรพยอม เลขที่ 40 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาการแก้วคำแสนเลขที่ 41 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนชุตาคงนาลือเลขที่ 42 ค่ะ
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฟังฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเรามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี มันในวิถีของคนกล้า วันนี้ข้ามเส้นชัยมา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา ให้สาใจ
<laughs>
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจ๋งแล้วอ่ะพูดต่อเด้
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ดิฉันนางสาวชยการกัทเวน
ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชื่อในศักดิ์ศรี
ไม่พูดนะ
ก็จะพูดได้
โอ้ย
เฮ้ยเราว่าเราถ่ายสองคนนี้ก่อนดีกว่าเรา
ใช่มา จะขอยิ้มทั้งน้ำตา
เราค่ะคุณชนาทิพย์คะวันนี้เราจะมา
ให้สาใจ
พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
นอนตาหลับแล้วจากนี้
ไม่รู้สิครับ
ตาย
คุณชนาการคิดว่าเรื่องอะไรล่ะ
ไม่มีอะไรติดค้าง
อ๋อสไลเดอร์สไลเดอร์
ทุกที่ผ่าน
สไลเดอร์หรือสไลเดอร์วะ
สไลเดอร์
ปล่อยวางเอาไว้ข้างหลัง
สไลเดอร์ ค่ะสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่จะเป็นแค่มวลน้ำ
ชีวิตที่ม
ทำไมไส้มันน้อยลงวะ
ี
มันหน้าลาหายอ่ะ
จากนี้แม้ไม่จีรัง
ที่เขาถอดเมื่อกี้หายแล้ว
ยังได้ทำ ตามฝันให้เป็นดังใจ ชีวิตที่มี
เฮ้ย
จากนี้แม้ไม่จีรัง
นี่คราบอะไรเนี่ย
ความฝันให้เธอ
คุณ หลบหลบหลบ
<laughs>